เบิ้มครับ เบิ้มพันล้าน
อืมพ่อบันไทยเพิ่นดีแต่น้อยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อืมเพิ่นเป็นลูกผู้ใดครับพ่อ
ลูกของไอ้ยิ่งใหญ่ครับ ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
พ่อมีเอกสารบ่ครับ
ตัวนี้ผสมจริงครับ
อ๋อผสมจริงเลย
ครับ
ครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อครับที่ตั้งที่ฟาร์มเขาอยู่หม่องไหนครับ
อยู่บ้านโคกสูงหมู่เก้า ตำบลสีชมพู อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ติดต่อมาได้
ครับพ่อขออนุญาตถามซื้อเนี่ยพ่อซื้อไหนเนาะครับ
พ่อชวนครับ
พ่อชวน ครับพ่อมื้อนี้มีนุ่มน้อยทั้งหมดสองตัวเปิดแบงเนาะ
ครับครับเปิดแบง
ตัวใดครับพ่อ
ไอ้ฉลามดำครับ
ตัวที่กินยาป่ะครับ
เออตัวนี้ละตัวข้างแม่อยู่ข้างกินยาอยู่นี่ละ
เอ้าพ่อเพิ่นเป็นลูกตัวใดคือคือแข้งขาไงเลยครับ
ลูกของเบิ้มครับเบิ้มพันล้าน
อืมเบิ่มพันล้าน
ครับ
พ่อเพิ่นอายุและความสูงหลายปานใดครับ
อายุหนึ่งปีเต็มพอดีความสูงร้อยสามสิบห้า
พ่อมีใบมีหลอดให้เนาะ
มีครับมีใบมีหลอดเรียบร้อย
โอ้ยพี่น้องเบิ่งอนาคตพ่อพันธุ์นะครับตัวนี้เป็นลูกของเบิ่มพันล้านนะครับกระดูกแข้งขาใหญ่เล็บหนาเลยครับพ่อเพิ่นรอเนาะ
ครับรอรอสำหรับเป็นพ่อพันธุ์นี่ได้
โอ้พี่น้องกล้ามเนื้อมาเต็มแต่น้อยเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อที่พ่อจับนี่คือแม่เพื่อนบ่ครับ
ครับแม่ทองคำนี่แม่ของฉลามดำตัวนี้ละ
โอ้พ่อแม่เพื่อนใหญ่เลยเนาะ
ครับไงเป็นแม่พันธุ์ได้ดีทรงลูกดีล่าสุดนี่ก็ใหญ่ของเขาก็คือกล้วยหอมละกล้วยหอมที่ขายไปอยู่โคราชสีมา
โอ
ขายไป้ในราคาห้าแสนบาทก็เป็นใยของฉลามดำนี่ละแต่ก็เป็นลูกของแม่ทองคำ
ป้าดพ่อ ป้าดพี่น้องแม่เพื่อนนี่ทรงลูกใหญ่ทุกตัวเลยครับ
ครับครับ
พ่อครับบอกเรื่องราคานี่พ่อเปิดรายไปไหนเนาะ
ราคาผมเปิดอยู่ห้าหมื่นห้า
อืมพี่น้องหาหมื่นหาพ่อยังให้ต่ออยู่ไหนครับ
มาถ้ามาก็โทรเขามาคุยกันเลยครับถ้าถ้าสนใจเออ
ครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวมาเบิ้งที่เพาะ
ขันพี่น้องกำลังมองหาอนาคตพ่อพันธุ์เด้อนะครับพี่น้องมีเท่าใดสู่เท่าใดให้คุยกับทางพ่อครับ
มามามา ครับมาคุยกันเลย
พ่อบรรทายเพิ่นดีแต่น้อยนะพ่อเนาะ
ครับ
เดี๋ยวให้พ่อทวนเลียดคร่าวๆให้พี่น้องฟังอีกรอบเนี่ยเพื่อนอายุและความสูงหลายปานใดครับ
อายุหนึ่งปีเต็มพอดีและความสูงร้อยสามสิบห้าเออ
เกิดจากแม่ใหญ่เนาะพ่อเนาะ
ลูก ครับแม่ทองคำเป็นแม่ของเขา
ครับแม่ใหญ่ใส่ใหญ่เลยครับ
พ่อของเขาก็คือเบิ้มพันล้าน
เอาพ่อไปเบิ้งตัวไม้ครับเดี๋ยวตัวนี้ขันพี่น้องท่านใดสนใจค่อยไปเบิ้งตัวกิ่งเนาะพ่อเนาะหรือคุยต่อรองกันเนาะ
เออ ครับครับจะค่อยมาเบิ้งตัวจริงมันก็ได้
ครับพ่อครับไปไปเบิ้งตัวไม้ครับครับพ่อนี่คือตัวที่สองนะพ่อเนาะ
ครับตัวที่สองเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นนุ่มน้อยอนาคตพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งเด้อครับพี่น้องพ่อ
ครับ
อายุและความสูงเพิ่นหลายปานใดครับ
อายุสองปีเต็มความสูงได้เมตรสี่สิบสองครับ
อืมเพิ่นเป็นลูกผู้ใดครับพ่อ
ลูกของไอ้ยิ่งใหญ่ครับยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
พ่อมีเอกสารบ่ครับ
ตัวนี้ผสมจริงครับ
อ๋อผสมจริงเลย
ครับผสมจริงเลย
อ๋อเขายังว่าพ่อเอาไปเข้าโครงการสิบ่ครับ
ครับครับ
อ๋อพ่อมีคลิปการผสมให้บ่
มีมีครับมี
มีเนาะ
ครับมีมี
โอ้พ่อแข้งขาเพิ่นใหญ่เพิ่นยาวดีเนาะ
เออ เหมาะสำหรับเป็นพ่อพันธุ์ได้ดีอยู่ตัวนี้ก็ได้ความสูงก็ดี
โอ้พี่น้องอ่ะมาเบิ่งหน้าตาเด้อครับพ่อเพิ่นกับมีตาแต้มแจ่มจ้ำครบชัดเจนนะเนาะคือรวมๆแล้วก็รอครับพ่อวงเขาอย่างก็ถือว่าใส่เลยครับตัวนี้นี่นี่ใส่ใหญ่คอนี่คือเชื่องนะพ่อเนาะโอ้ถือว่าตัวใหญ่นะครับพ่อ
มีความสูงกับที่อนาคตต่อไป
อืมพ่อครับจังซี่เด้พ่อเปิดให้พี่น้องหลายปานใดครับ
เปิดอยู่หกหมื่นสองครับเนี่ย
อืมหกหมื่นสอง
หกหมื่นสอง
พ่อยังให้ต่ออยู่เนาะ
ค่าทำมาก็ ครับต่อกันได้ครับถ้ามากะคุยกันหรืออยากจะมาเบิ้งอยู่คอกก็ได้ครับเออเบอร์โทรก็ตามที่ให้ไปตัวแรกนั่นละ
ครับ
ศูนย์แปดศูนย์หกศูนย์หกหนึ่งห้าหกหนึ่ง
ขันพี่น้องนะครับมักตัวนี้นะครับพี่น้องมีเท่าใดนะครับสู้เท่าใดให้คุยกับทางพ่อเลยครับหรือพี่น้องนะครับเบิ้งบ่ชัดเจนหม่องใดให้เบิ้งหน้าคอก
เออ
ที่อยู่และเบอร์โทร
เออนั่นแหละ
ที่พ่อถิ่มมาให้นะพ่อเนาะ
เออที่อยู่กับบ้านโคกสูงหมู่เก้าตำบลสีชมพูอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น
ครับครับเดี๋ยวย่างวนให้พี่น้องในเมืองจากรอบนะครับ
ครับมา
อยากเห็นบั้นท้ายพวกหางเพิ่นครับ
เมืองทันไทยมันไทยงี้บ่วะจี
ครับ
<laughs>
อยากให้พี่น้องเห็นทุกส่วนนะครับพ่อสำหรับพี่น้องเพิ่นอยู่ทางไกลครับ
เออเบิ่งสวดทรงเออเบิ่ง
อืม
เบิ่งสันฐานพระพัน
โอ้ท้ายดีอยู่ครับพ่อคนหางกันใหญ่เนาะ เอาพ่อเดี๋ยวให้พ่อบอกรายละเอียดเพิ่มเติมอีกจักหน้อยครับ อายุและความสูงเพิ่น
อายุสองปีเต็มความสูงร้อยสี่สิบสอง
เป็นลูกชายของยิ่งใหญ่นะพ่อเนาะ
ลูกชายของยิ่งใหญ่
พ่อแม่เพิ่นใหญ่บ่ครับ
แม่ก็ใหญ่อยู่แม่ของเขาซื้อแม่ท้องดำ
แม่ทองดำ
อืม เออแม่ทองดำเป็นแม่ใหญ่
พ่อสำหรับพ่อเลี้ยงมาโดนแล้วพ่อก็เลี้ยงควายมาหลายปีเนาะ
ครับเลี้ยงมาหลายปีแล้ว
พ่อคิดว่าตัวนี้นี่เพิ่นสิใหญ่ไปไกลบ่ครับ
ครับเย่เย่น่าเอาไปเป็นพ่อพันธุ์หรือไปคุ้มฝูงได้ถ้าท่านใดมีควายตัวเมียนี่หลายๆเป็นตาซื้อไปไว้อยู่ไปเป็นพ่อพันธุ์
เนาะพ่อเนาะมีเท่าใดสู้เท่าใดค่อยคุยกันนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ
มีแสดงค่อยเว้ากัน
พี่น้องครับคันผมทายบองใดบ่ชัดเจนเด้อให้เบื้องหน้าข้อกับพ่อเลยครับ
ครับราคาชอบกับคุยกัน ครับมาเบิ่งเลย
เอาพ่อเพิ่นจะเข้าข้อแล้วครับไปพ่อเข้าข้อเลยครับ
อ่าไป อ่า